เสน่ห์อะไรในตัวคุณที่ทำให้เขาคนนั้นเขาหลงรักคุณ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเช็ค energy ของตัวคุณกันก่อนแล้วกันนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะ จากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ energy ของตัวคุณเป็น energy ของคนที่เป็น queen เป็น energy ของคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำ เป็นคนที่ โดดเด่น มีเสน่ห์ เป็นคนที่เสน่ห์แรง เวลาใครเห็นคุณเขาก็ต้องแบบ ก็ต้องหันมามองอ่ะ ก็ต้องหลงรัก ก็ต้องเห็นอะไรบางอย่างในตัวคุณ คุณน่าจะมีแบบ ความ เฉิดฉายอะไรบางอย่าง หรือว่ามันมีออร่าบางอย่างจากตัวคุณอย่างเงี้ยค่ะ จากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ energy ของตัวคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ อ่อนไหวง่าย แต่ว่าภายนอกของคุณดูเข้มแข็งมากเลยอะ ดูเข้มแข็ง แข็งแกร่ง แข็งแรง ดูแบบ จิตใจอาจจะแบบแข็งกระด้างอะไรอย่างนั้นเลย แต่ว่าจริงๆแล้วอะคุณเป็นคนที่ มีความอ่อนโยนเนาะ มีความอ่อนโยน มีความอ่อนไหวนะคะอ่ะ แล้วเป็นอย่างไรอีก เนี่ยก็ยังเป็น Queen of Cup นะคะ จริงๆคุณเป็นคนที่คิดเยอะ เป็นคนที่ขี้กังวล เป็นคนที่นอยง่ายนะ ตัวคุณนะคะ คนภายนอกอ่ะเขาอาจจะมองคุณในลักษณะที่เป็นคนที่แบบ โอ้โห เคร่งครัด เคร่งขรึม ดูจริงจังกับทุกๆเรื่องในชีวิต แต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆแล้วคุณอ่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบรักอิสระเหมือนกันนะ ถามว่าจริงจังไหมใช่ คุณก็จริงจังกับชีวิตของคุณเหมือนกัน แต่ว่าคุณก็สามารถรักษา balance ในชีวิตของคุณได้เป็นอย่างดี สามารถปรับสมดุลในชีวิตได้เป็นอย่างดีอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะเข้า topic ของเรากันนะ ถามว่า เสน่ห์อะไรในตัวคุณที่ทำให้เขาคนนั้นเขาหลงรักคุณ เขาคนนั้นจะเป็นใครก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนเก่าของคุณ หรืออาจจะเป็นคนใหม่ของคุณ เป็นแฟนคนปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกัน จะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ เสน่ห์อะไรของคุณที่ทำให้เขาคนนั้นเขาหลงรักคุณคะ Page of Wands เสน่ห์ของตัวคุณที่ทำให้คนคนนั้นเขาหลงรัก เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะมีความสมดุล ในการใช้ชีวิตนะคะ เป็นคนที่ชัดเจนค่ะ เป็นคนที่ชัดเจน ได้ก็คือคุณก็จะบอกตรงๆว่าได้ แบบนี้โอเค คุณก็จะบอกตรงๆ คุณจะเป็นคนที่ไม่ได้แบบว่าอิดออด หรือไม่ได้แบบมีท่าทีที่ อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเอออาเอออะไรอย่างเงี้ยไม่มี คุณก็จะเป็นคนที่แบบ อาจจะไม่ได้ตรงแบบขวานผ่าซาก แต่ว่าเป็นคนที่สื่อสารแบบชัดเจน เข้าใจง่าย ไม่อ้อมค้อม เวลาที่ อย่างเช่นนะคะ แบบคุณมีแฟนอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่ คุณโกรธแฟนคุณหรือว่าคุณงอนคุณนอยเรื่องอะไรก็ตามถ้าแฟนคุณถามว่าเป็นอะไรนอยหรอโกรธหรอใช่ คุณก็จะบอกตรงๆว่า คุณโกรธเรื่องนี้ คุณไม่พอใจเรื่องนี้ คุณงอนเรื่องนี้แบบนี้ คุณไม่ค่อยโอเค แล้ว หลังจากนี้ไม่ทำแบบนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณแบบว่าสื่อสารกันแบบตรงๆตรงไปตรงมาแบบไม่ได้ใช้อารมณ์แบบไม่ได้มีอารมณ์เข้ามาร่วมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เขาคนนั้นเนี่ยเขาหลงเสน่ห์ในตัวคุณเขาหลงรัก energy แบบนี้ของตัวคุณ มีอีกไหมคะ ขออีกสัก3ใบนะคะเป็นคนที่ชัดเจนจริงๆค่ะ เป็น energy ของคนที่ตรงค่ะ ชัดเจน มีความคิด มีการวางแผน คุณจะทำอะไรก็ตามคุณก็จะมีการคิดวางแผน อาจจะวางแผนเกี่ยวกับในเรื่องของเงินเงินทองทองเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้คนคนนั้นเขาคนนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะไพ่ที่ขึ้นมาบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีค่ะ เป็นคนที่ อาจจะไม่ได้หมายถึงการต้องสวยตลอดเวลานะ แต่ว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในลุคไหน เพิ่งตื่น กำลังจะออกจากบ้าน คุณก็จะมี energy บางอย่าง มีออร่าบางอย่างในตัวคุณน่ะ ที่ทำให้เขาคนนั้นเขารู้สึกว่า คุณดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ ไม่ได้สวยอย่างเดียว ไม่ได้จืดชืด มีอะไรให้น่าดูเยอะมากๆ บางครั้งเพิ่งตื่นอย่างเงี้ย คุณก็จะมี energy หรือว่ามีแบบหัวเซอร์เซอร์แบบหัวยุ่ง เขาก็มองว่าคุณอะ ดูมีเสน่ห์อีกแบบนึงเนาะคุณดูแบบว่า น่าสนใจไปอีกแบบนึงเนาะ ดูเป็นธรรมชาติดีเนาะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ